สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2018 เป็นวันที่ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีกันไปอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวอังคารย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีสิงห์นะคะ วันที่ 11 เอ้ยโทษค่ะ วันที่ 12 กันยายน ดาวอังคารจะย้ายจากราศี กันไปอยู่ที่ราศีตุล อยู่ที่ราศีตุลเนี่ยจนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ทีเนี้ยการย้ายมาเนี่ยเขาได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นประเกษตร ประเกษตรคืออะไร ประปรายก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นลักษณะ ชั่วคราวก็ได้อย่างนี้เหมือนกัน หรืออาจจะ นิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะต้องดูว่าในสถานการณ์ของตัวคุณคือเรื่องอะไร ทีเนี้ย ของคุณเนี่ย เป็นดาวอังคารเป็นดาวเจริญพันธุกับสุภะอยู่ในสหชะ พันธุสหชะก็มองว่า จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของบ้านรถที่ดินที่ทำงาน แต่เปลี่ยนแปลงแบบไหน อาจจะเป็นชั่วคราวก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นลักษณะว่ามีการปรับเปลี่ยนภายในแผนกภายในโครงสร้างในที่ทำงานไหม หรือเปลี่ยน มุมในที่ทำงานเกิดขึ้นไหม อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละที่นะ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานก็ได้ค่ะ แต่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องแบบ ได้เป็นบางครั้งบางคราว ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้ หรือคนในครอบครัวคุณเองก็รักเพื่อนฝูงคุณ แต่เขารักเขาอาจจะ ประปรายคืออาจจะลักษณะว่า เขาอาจจะไม่รักสักเต็ม 100% ก็ได้ค่ะ อันนี้ต้องดูนะ เทียบดูนะ หรือบางคนน่ะจะมีการ เกิดพบปะสังสรรค์ในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้คือพบปะสังสรรค์เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่า อาจจะมีการนัดกัน ว่างๆ เดี๋ยวมาเจอกันไหมอะไรเงี้ยอาจจะเป็น อาทิตย์ละครั้งก็ได้ หรือบางคนเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ต้องดูของแต่ละคนเนาะว่าจะมีการ ครอบครัวมีการนัดสังสรรค์กันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเป็นนายหน้าค้าขายบ้านรถที่ดินก็ได้ อาจจะเป็น ลักษณะชั่วคราว เช่น บางคนน่ะ อาจจะมีใครเขาเอาที่ดินเนี่ย มาฝากขายกับคุณก็ได้เหมือนกัน แล้วคุณอาจจะ ไปขายเขาอันนี้คือมันอาจจะไม่ใช่อาชีพโดยตรงของคุณเอง แต่คุณพอมี รู้จักคนเยอะ ก็อาจจะไปช่วยขายเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตรงไปนะ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะอยู่สหชะเนี่ย เราก็มองได้ว่าบางทีอาจจะเป็นตัวบิดาคุณเองก็ได้นะคะ หรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะเชิญ คุณเนี่ย ไป งานสังคมไปเข้าสังคมของเขาเนี่ยบางครั้ง มองว่าบางทีคุณก็อยากจะไปบางงานก็อยากไปบางงานก็อาจจะไม่อยากไปก็ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน บางคนน่ะอาจจะมีการมีความสุขในการที่ไปเข้าสังคมการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆก็ได้ หรือบางคนน่ะ จะได้พบกับ เพื่อนใหม่ก็ได้เหมือนกันแต่นี้กรณีเพื่อนใหม่เนี่ยคุณก็ดูดีๆนะ เพราะว่าอังคารเนี่ยมีความเป็นประอยู่ คนนี้เป็นยังไงอันนี้ก็ต้อง ดูกันนิดนึงเช็คกันให้ดีๆ หรือบางคนเองอ่ะการติดต่อสื่อสารคุณเนี่ยที่คุณไปเข้าสังคมอ่ะจะนำความสำเร็จให้คุณ จะสำเร็จยังไงก็ต้องดูอีกอ่ะ ในบริบทของแต่ละคนอ่ะคุณมีความไปยังไงกันบ้างไปติดต่ออะไรกันบ้างนะคะ บางคนเนี่ย ก็อาจจะมีการเดินทาง ทั้งใกล้และไกลเกิดขึ้นในการเดินทางครั้งนี้ ก็จะมีโชคลาภและนำความสำเร็จสู่ตัวคุณก็ได้ค่ะแต่มาแบบประปรายเนี่ยนะก็มองว่าประปรายมันก็ลองมองนี้ อาจจะเป็นประสบความสำเร็จแต่อาจจะไม่ได้ตามที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูนะแต่ละคนว่า คุณตั้งความหวังอะไรกันไว้นะคะ รวมถึงบางคนเนี่ย สุภาพเนี่ยยังเป็นเรื่องของตัวแทนก็ได้เรื่องของการเดินทางก็ได้ เรื่องของ การค้ำประกันก็ได้แสดงว่าบางคนนะบางคนเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานคุณน่ะจะต้องมีการเดินทาง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นไหม ก็ให้ไปดูนะเพราะบางคนอาจจะไม่ย้ายไปต่างจังหวัดอาจจะย้ายอยู่ในแบบ คนละแผนกก็ได้นะเอาลงไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะว่าเป็นอะไรแต่ทุกอย่างเนี่ยอย่าลืมว่าดาวอังคารดวงนี้เป็นปากเกษตร ก็ยังหมายลืมถึงรวมถึงเรื่องของความขยันความอดทนด้วยนะ ความขยันอดทนแต่ละคนน่ะ คิดว่า มันอาจจะมีบ้างที่ขยันบ้างอาจจะเหนื่อยแล้วก็พัก แล้วก็ขยันเอา ทุกอย่าง แต่ว่าจะขยัน บางครั้งบางคราวเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเสียเพราะว่าอยู่ในเรือน ศุกร์ เป็นเรือนคู่มิตรกันอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรกันก็ต้องมองว่าบางทีเราอ่ะความขยันของเราอ่ะมันก็อาจจะมีแบบบางทีก็อาจจะมีแบบ ขยันมากมันอาจจะพักเหนื่อยบ้างเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ แต่ทีนี้ต้องดูว่าในพื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะ ว่า ดาวอังคารคุณได้ตำแหน่งอะไรนะคะต้องไปปรับเปลี่ยนกันตรงนั้นด้วยนะ ก็ตามคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ